ที่หนึ่งครับคุณต่อครับ
ครับพบกับทางบ้านมนตานะครับ วันนี้บ้านมนตาพาไปมูเรามามูกันที่วัดกำแพงจังหวัดนนทบุรี บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ จะเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนศาลเจ้าแม่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดกำแพง นะครับ เพื่อนๆสายมูที่อยากจะมาเข้ามาขอพรหรือขอสิ่งดีๆที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับของวัดกำแพงเนี่ย สามารถมาได้ทุกวันนะครับ สถานที่ตรงนี้เนี่ยวัดกำแพงแม้จะเป็นวัดเล็ก ๆนะครับ แต่เป็นวัดที่ผมบอกเลยนะว่าเพื่อนๆสายมูที่มองหาในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดกำแพงมีครบจบในที่เดียว เช่นเดียวกับ วัดที่เราได้ถ่ายทำไปนะครับ ถ้าพูดถึงเนี่ยนะครับ วันที่3 31นะครับ
เดี๋ยวต่อได้เลย เดี๋ยวเข้าไปถึงวันที่31เลย คลิปที่หนึ่งต่อเลยครับ
ครับ ถ้าพูดถึงวันที่ 31 เนี่ยนะครับ จะเป็นวันฮาโลวีน ที่เราเคยพูด จากคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมบอกเลยว่า วันฮาโลวีนเนี่ยฝรั่งก็ถือว่า เป็นวันที่โลกคนเป็นนะครับ กับโลกของวิญญาณเนี่ยเชื่อมต่อกัน สิ่งที่เขาห้ามนะครับ เขาจะห้ามฆ่าแมงมุม ห้าม ทำให้เด็กร้องไห้นะครับ หรือว่า ห้าม หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย อย่าเดินไปตามสถานที่ ที่เขาเรียกอย่างเช่นสถานที่ลี้ลับ เช่นพวกโบสถ์นะครับ หรือว่าตามป่าช้าอะไรต่างๆ เนี่ยเขาห้าม เพราะเขาบอกว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยมันจะเป็นเวลา ที่เชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย ดังนั้นเนี่ย นะครับ อยากจะฝากเพื่อนๆสายมู ที่กำลังคิดว่าเราจะมาลองของหรือเราจะมาเหมือนกับ ท้าพิสูจน์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อย่าได้หาทำ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะแก้ไขยาก ก็มีเพื่อนๆสายมูเนี่ยสอบถามผมมาเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์ป่า หรือว่าเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่เป็นป่าหรือเป็นวนอุทยานอะไรต่างๆ เนี่ย ตรงนี้ มักจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปลบหลู่นะครับ เช่นบางคนหลงป่าหรือ หลงทาง ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นความเชื่อของคนสายมูเนี่ยเขาก็จะเชื่อกันว่าทุกสถานที่มีผู้ครอบครอง มีผู้ดูแล ดังนั้นบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไปละเมิดนะครับ หรือเราไปลบหลู่โดยที่เราตั้งใจก็ดี หรือเราไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ย มันอาจจะส่งผลนะครับ อย่างบางคนเนี่ยไปท่องเที่ยวในวนอุทยาน ก็เคยมี หลงป่าหลงที่หลงทางกันไป ผมได้มีโอกาสนะเคยสอบถามคนนะฮะที่ว่าเขาเคยหลงป่าเนี่ยผมถามว่าทำไมถึงหลงทั้งที่ คุณก็มาเที่ยวประจำ เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ เวลาเดินเข้าไปเนี่ยเขาก็เดินไปทางเส้นทางปกติเส้นทางที่ นักท่องเที่ยวเขาเดินกัน แต่ปรากฏว่าวันนั้นนะเพื่อนที่ไปด้วยเนี่ย เหมือนทำการแบบลบหลู่แล้วก็ไม่เชื่อในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปทำเสียงดังนะครับไปพูดจาที่แบบ เหมือนกับท้าทาย ปรากฏว่าเส้นทางที่เขา เดินไปเนี่ย มันหาย แล้วก็เกิดเป็นเส้นทางใหม่ซึ่งเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาก็เดิน เขาบอกมันยิ่งเดินไปเนี่ยเขายิ่งห่างจากคนนะครับหรือว่า สิ่งที่เขาคุ้นเคยเนี่ยไปเรื่อยๆแล้วลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งหาทางกลับไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเขา ช่วยกันแล้วก็ พากลับมาได้ สิ่งเหล่านี้ต้องเลยบอกเลยว่า สิ่งที่เขาเรียกว่าอาถรรพ์นะครับหรือสิ่งที่ ลี้ลับเนี่ยมันมีจริง เพื่อนๆสายมูเนี่ยไปตามสถานที่ไหนก็ตามเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้เคารพ กับกฎเกณฑ์หรือว่าเคารพกับสถานที่ผมเชื่อได้ว่าเราเนี่ยจะมีความปลอดภัย นะครับ ถ้าพูดถึงเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ที่เป็นเครื่องรางที่ เราสามารถ นะครับนำมาบูชาได้เนี่ย บ้านมุนตาเราจะมี แม่ธิดานะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าธิดาพญายมเนี่ย เป็นเครื่องรางที่แกะจากแร่เขาคึม นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสุภาพสตรีนะครับจะใส่มูที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยอย่างที่คนที่ พิษณุโลกเนี่ยเขาบูชากันเยอะแล้วเขาบอกว่าเห็นผล นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือครอบครัวเนี่ย ก็ทำให้เราอยู่ดีมีสุขนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆ ที่เป็นสายเที่ยวป่าหรือสาย ที่บอกว่ากลัวในเรื่องของอาถรรพ์ป่าเนี่ยนะครับให้ติดเครื่องรางที่เป็นรูปพญานาคราชไปด้วยนะครับ พญานาคเนี่ย ต้องบอกเลยว่า พอเราเข้าไปในป่าเนี่ยนะครับถ้าเรา จังหวะ ถ้าเรามีการหลงทางจริงๆเนี่ยให้เราอธิษฐานจิตถึงท่านเนี่ย มันจะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าอาจจะเป็น สิ่งลี้ลับนะครับ อาจจะเป็นงูหรืออาจจะเป็นสัตว์นำทางเนี่ย สามารถพาเราออกจากสถานที่ตรงนั้นได้ เครื่องรางที่เป็นรูปนาคราชเนี่ยผมบอกเลยว่านอกจากในเรื่องของ การป้องกันในเรื่องของอาถรรพ์ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วเนี่ยนะครับ ยังช่วย ป้องกันในสิ่งในเรื่องของภูตผีปีศาจในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยนะครับ ถ้าถามว่าเครื่องรางที่เป็นในรูปของพญานาคราชเนี่ยของบ้านมนตาเรามีอะไรบ้างบอกมีมากแล้วครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายนาคราช โดยตรง ดังนั้นเครื่องรางเราเนี่ยมากกว่า 80% จะเป็นรูปของพญานาคนาคราช อาทิเขี้ยวเสือเศียรพญานาคนะครับพญานาคดูดทรัพย์หรือพญานาคที่แกะจากแร่เขาคึม นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเพื่อนๆสายมูเนี่ย สามารถที่จะหา ติดตัวได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอบอกว่า เครื่องรางที่แกะจากแร่เขาคึมเนี่ยขอให้ดูจากสถานที่ที่เชื่อถือได้เท่านั้นเพราะตอนนี้แร่ปลอมที่ทำมาจากแร่ดำเนี่ยระบาด นะครับขอให้ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับว่า ขอให้หาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวของเรา นะครับ แล้วผมเชื่อเลยว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตได้ครับสำหรับเพื่อนๆสายมู เดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขมงคลกันนะครับ หมายเลขแรกหมายเลข9นะครับ หมายเลขที่2หมายเลข5นะครับ หมายเลขที่3หมายเลข1นะครับ951ผมเชื่อเลยว่าจะเป็นตัวเลขมงคลนะครับ ที่ศาล เจ้าแม่ตะเคียนของวัดกำแพงเนี่ยท่านให้สายมูอย่างพวกเรานะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับขอให้สิ่งดีๆโชคลาภจง ประสบแก่สายมูทุกท่านที่รับชมทางช่องแม่นาคออนไลน์ครับ